วันนี้คุณแม่แต่งตัว กี่เพ้ามารับลูกล่านะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะ ว่าลูกล่าเห็นแม่แล้วจะเป็นแบบไหน จะพูดว่าอะไร
ไม่ เออนางต้องพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
นางต้องพูดว่าว้าวแม่สวยจัง แม่ถ่าย ทุกคนคอยดูนะ บายนะบายบาย บายครับผม
ไม่ ไม่เห็นแม่เหรอลูก ไหนแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน พร้อมแม่อยู่ไหน อ๋อแม่อยู่ไหนลูก จำแม่ พร้อมไปไหน
ทุกคนลูก
ซื้อโดนัทไหมพ่อพาไป
ลูกว่าจำคุณแม่ไม่ได้ สรุปว่าคุณแม่สรุปว่าลูกว่าจำคุณแม่ไม่ได้
โดนัทอยู่ไหน ตรงนู้นโดนัทอยู่ตรงนู้น
น้องพร้อม น้องพร้อมทำไมน้องพร้อมไม่ทักแม่อะ ฮะ พร้อม เอาขี้มูกมาเช็ดมือ ทำไมทำไมหนูไม่ทักแม่ล่ะเห็นแม่ทำไมไม่ทักล่ะอุ้ยเช็ดขี้มูกให้หน่อยเร็ว อืม อ๋อมันหลุดเหรอ
อืม
ทุกคน
ไหน
สรุปว่าลูกล่าจำคุณแม่ไม่ได้นะคะเป็นอะไรที่คาดฝัน ก็ว่าแล้วทำไม เดินไปใกล้ๆ
แนนไม่เห็นหรอว่ามันจำแนนไม่ได้โอ้ถ่ายตั้งนานมันหมุนอยู่นั่นแหละหมุน
เหรอ เดินทำไมเดินไปใกล้แล้วทำไมมันชี้ไปนู่น
โอ้ถาม ถามแม่อยู่ไหนมันก็หาหมุนหา
แต่ไม่เห็นแน่แล้วใช่ไหม
ไม่เห็น
คือแต่เห็นแน่แล้วแต่จำไม่ได้
เห็นแต่คนใส่เสื้อแดงนะ
แต่ไม่ได้เห็นแน่เหรอ
แต่วันนี้ไม่มีโดนัท วันนี้ไม่มีโดนัทลูก
ปะกลับ
ไปกลับบ้านเร็ว ขนมอะไรอ่ะ
เอาพาไปดูสิปะ
ไปดูไปไป
ทุกคนสรุปว่า จำไม่ได้นะคะ น้องพร้อมจำคุณแม่ไม่ได้ <laughs>
เอาไหนลูก ไม่ได้ตังค์มาแม่
เอาอันไหนมั่งลูก
เอาอันไหนไปชี้เขาเอาสีอะไร เอานี้เหรอลูกนี่เผ็ดลูกเอานี้ไหมอันนี้อร่อยเอาไหม
นี่ละสีนี่เราไม่เผ็ดค่ะ
เอาอันนี้เนาะ ยี่สิบเหรอครับ
ครับ ใส่ถุงไหมครับลูก
ยิงเปียว ยิงเปียวโอ้เว่
โอ้ยจะเป็นเกงเก
ยิงเปียวยิงเปียวโอ้ เว่
กิงกิงแก้วเหรอ
เปียวยิงเปียวโอ้เว่ เปียวยิงเปียวโอ้เว่ เปียว โอ้ เว่ ยิงเปียวยิงเปียว โอ้ เว่
น้องอย่าเล่นพระ
หนูแม่ค่ะ แม่
อย่าเล่นป่า
ฝรั่งร้องเพลง
หนูแม่ค่ะ
เออจีนร้องเพลงฝรั่งเหรอ